สวัสดีค่ะ พบกับ IMCTNEWS Podcast ประจำวันที่ 2 เมษายน พุทธศักราช 2568 กับดิฉันสรัญธร แก้วเวียงชัยค่ะ วันนี้เริ่มกันที่มุมมองของ CEO BlackRock อย่าง Larry Fink ที่มองถึงปี 2025 ว่า Bitcoin เป็นการป้องกันความเสี่ยงทางยุทธวิธีต่อความเสี่ยงเฉพาะ เช่นเดียวกับทองคำแม้ว่าฟิงค์จะเคยระบุว่า Bitcoin เป็นดัชนีของการฟอกเงิน แต่ปัจจุบันก็เปลี่ยนใจอย่างเห็นได้ชัดเมื่อปีที่แล้ว ท่ามกลางแรงกดดันจากเงินเฟ้อ และความผันผวนของตลาดแบบดั้งเดิม ฟิงค์เตือนว่าหนี้สาธารณะของอเมริกาที่เพิ่มขึ้น ซึ่งปัจจุบันอยู่ที่ 36 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ อาจกระตุ้นให้นักลงทุนเริ่มมองสกุลเงินดิจิทัลว่าเป็นตัวเลือกที่ปลอดภัยกว่า หากการขาดดุลยังพุ่งสูงขึ้น สหรัฐอาจเสี่ยงต่อการสูญเสียตำแหน่งนั้นให้กับสินทรัพย์ดิจิทัลอย่างบิตคอยน์โดยฟิงค์เน้นย้ำในจดหมายประจำปีถึงนักลงทุน ว่าการใช้จ่ายภาคบังคับของรัฐบาล และการชำระหนี้จะดูดซับรายได้ทั้งหมดของรัฐบาลกลาง และสร้างการขาดดุลถาวรภายในปี 2030 ในช่วงแรกฟิงค์เป็นผู้ตั้งข้อสงสัยและมักปฏิเสธบิตคอยน์โดยมองว่าเป็นสินทรัพย์เก็งกำไร และเรียกว่าเป็นกระแสชั่วคราว แต่อย่างไรก็ตามเขาก็ค่อยๆเปิดใจมากขึ้นต่อแนวคิดสินทรัพย์ดิจิทัลค่ะ ไปต่อกันที่อิหร่านค่ะ ที่ประธานาธิบดีสหรัฐโดนัลด์ทรัมป์ขู่จะทิ้งระเบิดอิหร่านในลักษณะที่พวกเขาไม่เคยเห็นมาก่อนเว้นแต่จะตกลงข้อตกลงนิวเคลียร์ฉบับใหม่ ซึ่งเหตุผลที่กลยุทธ์การข่มขู่เช่นนี้ไม่ใช่ความคิดที่ดีเมื่อพูดถึงอิหร่าน เพราะสหรัฐมีฐานทัพ กองกำลังทหาร และสิ่งอำนวยความสะดวกที่ใช้ร่วมกันกว่า 60 แห่ง กระจายตัวอยู่ทั่วตะวันออกกลาง ตั้งแต่ Naval Support Activity Bahrain ซึ่งเป็นที่ตั้งของกองเรือที่ 5 ของกองทัพเรือสหรัฐ รวมถึงฐานทัพอากาศที่เป็นสำนักงานใหญ่ส่วนหน้าของเซนคอม ไปจนถึงฐานทัพเรือฐานทัพอากาศ และภาคพื้นดินอื่นๆในอ่าวโอมาน ซาอุดีอาระเบีย อิรัก จอร์แดน ซีเรีย และตุรกี ซึ่งในกรณีที่เกิดสงคราม ฐานทัพของสหรัฐจะอยู่ในระยะของขีปนาวุธและโดรนของอิหร่าน สำหรับพลังยิงขีปนาวุธไกลที่สุดอยู่ที่ระยะ 2,000 กิโลเมตร น้ำหนักบรรทุกมากที่สุดอยู่ที่ 1,800 กิโลกรัม รองรับ MIRV ส่วนขีปนาวุธล่องเรือภาคพื้นดิน ไกลที่สุดอยู่ที่ 2,500 ถึง 3,000 กิโลเมตร น้ำหนักบรรทุกสูงสุดอยู่ที่ 410 ถึง 700 กิโลกรัม ขณะที่โดรนพิสัยไกล ไกลที่สุดอยู่ที่ 2,500 กิโลเมตร น้ำหนักบรรทุกมากสุด 100 กิโลกรัม บรรทุกลูกระเบิดสูงสุด 13 ลูก มากสุด 500 กิโลกรัมค่ะ ซึ่งนอกจากพลังยิงแล้ว ศักยภาพของอิหร่านก็ยังขึ้นอยู่กับปัจจัยอีก 2 ประการ ก็คือเรื่องของภูมิศาสตร์และความมุ่งมั่นค่ะ ไปกันที่สถานการณ์หลังแผ่นดินไหวขนาด 7.7 ในเมียนมาค่ะที่กลุ่มบรรเทาทุกข์ในเมียนมารายงานว่าสภาพความเสียหายเกิดขึ้นอย่างหนักหลังแผ่นดินไหวที่ฆ่าชีวิตผู้คนมากกว่า 2,700 รายพร้อมเน้นย้ำความจำเป็นเร่งด่วนในการจัดหาทั้งอาหารน้ำและที่พักพิงพร้อมเตือนว่าโอกาสในการค้นหาผู้รอดชีวิตกำลังจะหมดลงด้านพลเอกอาวุโสมินอองหลายผู้นำทหารเมียนมาคาดการณ์ว่ายอดผู้เสียชีวิตจากแผ่นดินไหวขนาด 7.7 เมื่อวันศุกร์ที่แล้วจะเกิน 3,000 รายโดยนับถึงเช้าวันนี้ว่ามีผู้เสียชีวิตแล้ว 2,719 รายบาดเจ็บ 4,521 รายสูญหาย 441 รายซึ่งผู้สูญหายส่วนใหญ่สันนิษฐานว่าเสียชีวิตแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นในช่วงเที่ยงวันศุกร์เป็นแผ่นดินไหวรุนแรงที่สุดที่เกิดขึ้นในอาเซียนนับตั้งแต่รอบ1ศตวรรษทำให้เจดีย์โบราณและอาคารสมัยใหม่ต่างพังทลายลงเหตุการณ์ดังกล่าวสร้างความเสียหายอย่างมีนัยสำคัญต่อมันดาเลย์ซึ่งเป็นเมืองใหญ่อันดับ2ของเมียนมารวมถึงกรุงเนปิดอร์ซึ่งเป็นเมืองหลวงคณะทหารก่อนหน้านี้สร้างขึ้นสำหรับกรุงเนปิดอร์ค่ะเพื่อเป็นป้อมปราการที่ไม่สามารถเอาชนะได้แต่แผ่นดินไหวครั้งนี้เป็นเหตุการณ์ล่าสุดในความหายนะที่เกิดขึ้นกับเมียนมาซึ่งมีประชากร 53 ล้านคนนับตั้งแต่รัฐประหารในปี 2564 ที่นำกองทัพกลับมามีอำนาจและทำลายเศรษฐกิจหลังการพัฒนาและประชาธิปไตยที่เปราะบางในช่วงหนึ่งทศวรรษ กองทัพเมียนมาถูกกล่าวหาว่ากระทำทารุณกรรมต่อกว้างขวางต่อพลเรือนในการพยายามรักษาอำนาจและปราบปรามกบฏหลายด้านที่เกิดขึ้นหลังรัฐประหารสงครามกลางเมืองทำให้ชาวเมียนมากว่า3ล้านคนต้องพลัดถิ่นก่อนที่แผ่นดินไหวจะเกิดขึ้นแต่กองทัพเมียนมาปฏิเสธและระบุว่าข้อมูลดังกล่าวเป็นข้อมูลที่บิดเบือนรวมถึงอ้างว่ากำลังปกป้องประเทศจากผู้ก่อการร้ายค่ะ ไปกันที่จีนกับไต้หวันค่ะที่พันเอกอาวุโสชียี่ซึ่งเป็นโฆษกของกองบัญชาการภาคตะวันออกของกองทัพปลดแอกประชาชนจีนระบุว่าจีนได้เริ่มฝึกซ้อมรบระหว่างเหล่าทัพรอบเกาะไต้หวันแล้วเมื่อวานนี้ค่ะโดยกองกำลังบัญชาการได้ส่งกำลังภาคพื้นดินทางทะเลทางอากาศจรวดและกำลังอื่นๆจากหลายทิศทางโดยระบุว่าเป็นส่วนหนึ่งของปฏิบัติการดังกล่าว การฝึกซ้อมนี้เน้นไปที่การลาดตระเวนเตรียมพร้อมรบทางทะเลและทางอากาศการครอบงำสนามรบการโจมตีเป้าหมายทางทะเลและภาคพื้นดินรวมถึงการปิดล้อมพื้นที่สำคัญและเส้นทางทะเลและยุทธวิธีอื่นๆเพื่อประเมินขีดความสามารถในการปฏิบัติภารกิจร่วมกันของกองกำลังซึ่งการเคลื่อนไหวนี้เป็นการเตือนที่เด็ดขาดและการยับยั้งอย่างแข็งกร้าวต่อกองกำลังแบ่งแยกดินแดนเพื่อเอกราชของไต้หวันและยังเป็นการกระทำที่ถูกต้องและจำเป็นเพื่อปกป้องอำนาจอธิปไตยและความสามัคคีของชาติจีนตามที่พันเอกอาวุโสชีกล่าว สำหรับการฝึกซ้อมรบดังกล่าวเกิดขึ้นเพียงไม่กี่วันหลังจากที่พีท เฮกเซตรัฐมนตรีกลาโหมสหรัฐเสร็จสิ้นการเยือนฟิลิปปินส์และญี่ปุ่นอย่างเป็นทางการครั้งแรกระหว่างการเดินทางซึ่งสิ้นสุดลงเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเฮกเซตได้เรียกร้องให้มีการสร้างพันธมิตรที่แข็งแกร่งเพื่อต่อต้านการรุกรานของจีนในภูมิภาคส่วนเมื่อเช้าวันนี้กระทรวงกลาโหมไต้หวันได้โพสต์ข้อความในโซเชียลมีเดียว่าตั้งแต่วันจันทร์เป็นต้นมาหน่วยงานได้ตรวจพบเรือบรรทุกเครื่องบินซานตงนำกองเรือของกองทัพปลดแอกประชาชนจีนเข้าไปในเขตตอบโต้ของไต้หวันในช่องแคบไต้หวันและมีการตรวจพบเรือรบจากแผ่นดินใหญ่ 19 ลำปฏิบัติการใกล้ไต้หวันเมื่อวานนี้ก่อนจะเสริมว่าไม่มีการตรวจพบเครื่องบินทหารในน่านฟ้าในช่วงเวลาดังกล่าวค่ะ อีกด้านหนึ่งมีการเปิดเผยจากผู้สังเกตการณ์ค่ะว่าการเคลื่อนไหวที่ยั่วยุหลายประการของรัฐบาลสหรัฐภายใต้การนำของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ควบคู่ไปกับการฟื้นสงครามการค้าและภาษีศุลกากรกำลังเตรียมยกระดับความตึงเครียดระหว่างสหรัฐกับจีนส่งผลให้ความหวังในการประชุมสุดยอดระหว่างผู้นำจีนและสหรัฐเลือนลางลงซึ่งหลังจากเพียง2เดือนหลังเริ่มดำรงตำแหน่งสมัยที่2แผนการเชิงรุกของทรัมป์รวมถึงการขึ้นภาษีศุลกากรและการใช้ไพ่ไต้หวันเสริมกำลังพันธมิตรอินโดแปซิฟิกคุกคามและทำลายการผ่อนคลายความตึงเครียดชั่วคราวที่ดำเนินมาหลายเดือนและผลักดันทั้งสองประเทศให้เข้าใกล้การเผชิญหน้ามากขึ้น ในการให้สัมภาษณ์กับสถานีโทรทัศน์รัสเซียทูเดย์ในกรุงมอสโกซึ่งควบคุมโดยรัฐบาลรัสเซียหวังอี้รัฐมนตรีต่างประเทศจีนระบุว่าจีนจะดำเนินการหากสหรัฐใช้การลักลอบค้าเฟนทานิลเป็นข้ออ้างในการขึ้นภาษีกับจีนรวมถึงหากสหรัฐต้องการแก้ไขปัญหาเฟนทานิลอย่างจริงจังสหรัฐควรยกเลิกภาษีศุลกากรที่ไม่เป็นธรรมและเข้าร่วมหารือกับจีนบนพื้นฐานของความเท่าเทียมนอกจากนี้หวังก็ยังเสริมว่านโยบาย America First ไม่ควรเป็นการรังแกแบบอเมริกันและสหรัฐต้องไม่ใช้ผลประโยชน์ของตนเองเป็นฐานในการทำลายสิทธิและผลประโยชน์อันชอบธรรมของประเทศอื่นค่ะทั้งหมดนี้คือ IMCTNEWS Podcast กับ 5 ข่าวเด่นประจำวันที่เสิร์ฟถึงคุณดิฉันสรัญธรแก้วเวียงชัยรายงานค่ะ